How to ใส่ผ้าพันคอยังไงให้โคตรคุ้ม ถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ลุคแรก ผูกแบบ basic ใช้เวลาไม่มาก เหมาะสำหรับวันเร่งรีบค่ะ ลุคที่สอง ได้ feel เท่ๆ ไม่รุงรัง เพิ่มความอบอุ่นรอบคอแบบขั้นสุด ลุคที่สาม เย้ยฟ้าท้าลม ผูกเป็นปมให้แน่น จัดปลายผ้าพันคอยาวสั้นสวยไปอีกแบบ ลุคที่สี่ เป็นทางการขึ้นมานิด หนุ่มสาวออฟฟิศต้องไม่พลาด น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ ลุคที่ห้า คลุมทั้งคอทั้งไหล่ เริ่มจากพันคอไว้ ผูกปมที่ปลายผ้า และพลิกลงมาคลุมแทนเสื้อ crop top ได้เลยค่ะ ลุคที่หก สวยหรูดูแพง ใส่ไปเที่ยวก็ได้ ใส่ออกงานก็ปัง ไฮโซบอใหญ่สุดๆ ลุคที่เจ็ด เปลี่ยนผ้าพันคอผืนโปรดเป็นสไบ ห่มเข้าวัดติดเข็มกลัดง่ายๆ ใส่บุญห้ามพลาดนะคะ ลุคที่แปด เตรียมเข็มกลัดสวยๆ โอบผ้าพันคอรอบอก ใช้เข็มกลัดตัวจิ๋ว ตลบชายผ้าย้อนหลัง ก็ได้ลุคน่ารักแทนเสื้อคลุมได้เลย ลุคที่เก้า เพียงนำห่วงเล็กๆ สอดที่ผ้าช่วงอก ดึงผ้าออกให้แน่นเป็นโบ ก็ได้ลุคใหม่พร้อมไปท้าลมหนาวแล้วล่ะค่ะ ลุคสุดท้าย แจกความสดใสสไตล์โบฮีเมียน เปลี่ยนผ้าพันคอให้เป็น headpiece โพกผม พันเกลียวผ้าเป็นเชือก โอบรอบท้ายทอยเก็บรายละเอียด hip สุดอะไรสุดหยุดที่ลุคนี้ค่ะ